ดูข่าวที่น่าเศร้าแล้วมาดูข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับเป็นปฏิบัติการของตำรวจที่ช่วยกันเอาหัวใจจากอุดรธานีและสงขลาส่งมากรุงเทพเพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยครับ เป็นนาทีสำคัญขณะที่ทีมตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริปฏิบัติปฏิบัติภารกิจนะครับเป็นภารกิจเร่งด่วนตอน สองทุ่มห้าสิบ นาทีของเมื่อคืน สิบแปด เมษายนเร่งนำส่งหัวใจดวงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จากอุดรธานีและสงขลาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ถือเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยความกดดันครับเนื่องจากมีข้อจำกัดด้านเวลาและการเดินทางที่ต้องประสานงานอย่างแม่นยำพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการศึกษาในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์จราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าภารกิจสำคัญในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพื่อส่งต่ออวัยวะช่วยชีวิตยังคงเป็นหนึ่งในพันธกิจหลักที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริยึดถือและดำเนินการมาโดยตลอดซึ่งต้องชมเชยตำรวจจราจรสภ.เมืองอุดรธานีและตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมถึงนักบินและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ช่วยในภารกิจนี้ สุดท้ายสามารถนำส่งหัวใจดวงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จากสนามบินถึงโรงพยาบาลศิริราชภายในเวลา ยี่สิบสาม นาทีและหัวใจดวงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึงโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ภายในเพียง สิบเอ็ด นาที ภารกิจสำเร็จลุล่วงทันเวลาให้แพทย์สามารถปลูกถ่ายได้ทันทีครับ
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด